สบายดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปไปไสวะ ตาดคะมึดปากซองนั่นเองเนาะอันทั้งหลังนี่รวมทั้งผู้เว้านำนี่กับบ่ทันได้มีไปเคยไปจักเทื่อ แต่เฮาครั้งแรกเบิดในนี่แล้วเฮาไปเบิ่งนำกันอยู่พุ่นเนาะเออโอเค
อาหาร
Let's go
เบียงอาหาร
Let's go โอเค พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดจุดที่ว่าเฮาจะเดินทางเข้าไปแล้วนี่ทางหลังแม่นกะเกียมอุปกรณ์และกะเกียมความพร้อมสำหรับผู้ที่เดินทางเนาะและก็ไปหลิงกิจกรรมนี่แหละ และนี่แม่นอุปกรณ์เนาะทางหลังแล้วก็ ผู้ที่ไป เนาะและ อ่าสิขออันนั้นอ่า เว้าคืนสำหรับอ่าผู้ที่ว่าอยากเดินทางมาเนาะก็คือ แต่ปากเซมาฮอดปากซองนี่อยู่อ่า มาหอดปากซองแหละมันจะมาหอดอันภูเทวดาเนาะภูเทวดาแถวหนาอนุสาวรีย์ค่ะจะเลี้ยวขวาเข้ามาคนละฝากทางเนาะพี่น้องเลี้ยวขวามาเลยก็ ประมาณสิบสองหลักก็มาหอดบ้านน้องหลวงเนาะและจากบ้านน้องหลวงไปแหละแม่นเฮาจะย่างบัดนี้เนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้เตรียมใส่ อุปกรณ์ ทางทีมงานกำลังเตรียมเตรียม ใส่เครื่องสำหรับขี่สลิง
อ่าหมวกเนาะ
นี่บ่ อันนี้มันเครื่องสำหรับขี่สลิงบ่
แม่น
นี่น้องพี่น้อง ได้ได้ ชุบนี่บ่
จะได้ต่อ
เดี๋ยวมันสิอธิบายให้
นี่พี่น้อง
โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายกันเกาะเกาะตัวอ่าใส่เซฟที่แลนยาดให้เนาะเพราะว่า ถ้าเฮาเฮ็ดให้โอเคอยู่แต่ว่าเวลาพวกท่านเที่ยวออกนั้นบ่ฮู้วิธีแกะออกมันมันสิลำบากเลยเนาะ บ่แม่นจะไปห้องน้ำแล้วก็ไข้บ่เป็นอีก
หลังจากที่ว่าเราใส่อุปกรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ทางไกด์หรือว่าวิชาการนี่เพิ่นก็จะอธิบายวิธีการใช้อุปกรณ์ในการขี่สลิงนี้เนาะ เพื่อให้เราเข้าใจและก็นำใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยในการขี่สลิงนั่นเอง และนอกจากนั้นเนาะก็ขอแนะนำตืมว่าถ้าว่าผู้ใดจะไปนี่ก็ต้องอ่ามั่นใจว่าตัวเองมีความพร้อมทางด้านร่างกายและก็จิตใจเนาะที่จะไปลุยในกิจกรรมตัวนี้เนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มีความท้าทายหลาย และนอกจากนั้นสำหรับเครื่องที่ถือไปก็ต้องถือไปเฉพาะแต่ของที่จำเป็นเท่านั้นบ่ให้ถือไปหลายเนาะเพราะว่ามันจะยากต่อการเดินทางยากต่อการเล่นกิจกรรมขาไปเนาะ และก็ขอแนะนำตื่มอีกว่าทุกๆคนที่ไปต้องเป็นเจ้าการร่วมกันในการอนุรักษ์รักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็คือบ่ให้ถิ้มขี้เหงื่อชะชาย ถ้าว่าถืออิหยังไปกินแล้วต้องเอาขี้เหงื่อใส่ถุงเอากลับมาคืนบ่ให้ถิ้มชะถิ้มชายอยู่หั้นเนาะ นี่ก็คืออันนั้นความสำคัญในการไปเที่ยวป่า เพราะว่าเราไปเที่ยวป่าเราก็ต้องอนุรักษ์รักษาธรรมชาติช่วยกันนั่นเอง
อ้าวอุ้ย
เอาเยี่ยมเยี่ยม
ประมาณนี้เนาะพี่น้องมีทั้งผู้กันย่างตามสายสลิงเนาะแล้วก็มีทั้งผู้ย่างตามอันนี้คือเฮาสิใช้เวลาย่างโดนเติมแล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมงเฮาสิฮอดหม้องพักอยู่ประมาณตอนหนึ่งโมงหรือว่าหนึ่งโมงปลายเนี่ยขึ้นกับสถานการณ์ตอนย่างเนาะว่าย่างสาหรือย่างไว <laughs> นี่ย่างคำหวยแล้ว
ถ้าลงทางบ่ได้เลย
โอเค
จะ move on เพราะว่าเราก็สิซ้อมเพลงขึ้นไปได้กินเลยเอาเป็นการซ้อมเซฟที่ดีเลยเนี่ยเพราะว่าเขาหมู่ในเด้
Sorry. ฮะ
พ้นได้บ่
โอ้
เขากินข้าวแล้วเขายางก่อนที่ไปขี่สลิงเลยบ่ได้เด้ กินข้าวแล้วก็
ตอนนี้เรากำลังสิฮอดจุดหมายแล้ว ยัง <laughs> ว่าให้ดีใจ <laughs> ว่าให้ดีใจ
เขาจะบ่ใส่
Pi, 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 dapat, dapat.
Okay, well, how do you feel? <laughs> How do you feel? How do you feel?
Nothing.
Cannot feel anything.
Easy, easy. อาโยนลงลงบ่โอ้ยอาเลย
It's easy?
อาเลยให้โยนลงบ่ได้เขาเจ้าก็เลยบ่มาคันมีได้เนี่ยก็เอาขึ้นโยนแล้ว
Okay.
โอเค
One, two, three. One, two, three, four.
บ่มีแฮงเว้า
Five, six. Nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Where is the... Uh,
ตอนนี้เรามาฮอดจุดพักผ่อนหรือว่าจุดที่ว่ากาเกียมที่จะขี่สลิงนี่จะมีน้ำตกตาดเนาะ
นี่บอกไปเนี่ยนี่บอกได้
นะนะนะ
อ่ะผ่านการย่างหนึ่งชั่วโมงพี่น้องมาหอดจุดพักผ่อนมันเป็นโยนเย็นโยนเย็ดป้านงบ่เผาย่างมาเด้อตกใจ มันเป็นโยนเย็ดโยนเย็ดพี่น้องอยู่นี่เป็นเฮือนต้นไม้พี่น้องกระตูบต้นไม้อยู่เทิงต้นไม้ใหญ่เนาะแต่ทางหลังจะเป็นน้ำตกตาดจะหน่อยเฮาสิมีการอ่าย่างกัวอู่บ่หรือว่าขี่สลิงพาเบิ่งติดตามตอนต่อไปเนาะ
ก่อนที่จะไปลุยกิจกรรมนั้น เราก็ต้องพักผ่อนกินข้าวกินน้ำให้มันแล้วซะก่อนเนาะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ฉะนั้นเราต้องเพิ่มพลังก่อนที่จะไปลุยกิจกรรมเนาะ โอเค กินข้าวเด้อ
นี่เนาะ
หลังจากที่ว่าเรากินข้าวกินน้ำแล้ว พักผ่อนมีแรงแล้ว เราก็เริ่มอยู่ที่จุดสตาร์ทเลยนั่นก็ไต่ขัวอู่นั่นเอง
ย่างกัวอู อันอันนี้มันโอเคหรอบ่
Be careful.
มันเป็นกัน นี่เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นเนาะย่างขัวอูพี่น้องอู้ยตื่นเต้นขนาด ตอนนี้เราสามารถถอดเองได้เนาะหลังจาก โอเคพี่น้อง นี่แม่นขั้นตอนสุดท้ายของการย่างไปฮอดอันนั้นหลังจากที่ว่าเรามีจุดพักกินข้าวเนาะและเราเรากินข้าวแล้วแล้วมันนี่แม่นขั้นขั้นตอนสุดท้ายหรือว่าจุดสุดท้ายที่ว่าเราจะเริ่มขี่สลิงบัดนี้เนาะ ขั้นขั้นตอนสุดท้ายของการย่าง แล้วก็จะเริ่มขี่สลิงเฮาย่างอีกประมาณห้านาทีเนาะแล้วก็จะฮอดหม้องเริ่มขี่สลิงเลยโอเคไป ในที่สุดก็มาฮอดจุดขี่สลิงเนาะพี่น้องเนาะและตอนนี้เฮาอ่ารอท่าขี่สลิงและวิชาการเพิ่นอธิบายวิธีการขี่วิธีการอ่าหลักการ safety อะไรเนาะพี่น้องเออ แล้วก็
เด้อพี่น้องเด้อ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 นางเด้อเด้อนางเด้อ
สาวๆใจ บ่เชื่อบ่ได้
ธรรมดาเลย
โอเคคือธรรมดาถ้าพี่ว่าสิตกใจอยู่ โอเค นี่ เส้นที่หนึ่งเข้าสีขี่ทั้งหมดสิบสองเส้นบ่ไอ้เออสิบเอ็ดเส้นนี่กำลังเส้นทวีตไปเส้นที่สองบัดนี้
ไปแค่ก่อน
ระวังไว้เนาะระวังขี่สลิงไปที่สอง
เบ็ด เบ็ด
โอ้ยดึงกดไปเด้
สุดเลย
ตอนนี้เส้นที่สองพี่น้อง ตอนนี้ว่าสิตกใจบ่โดนมาแล้วก็คือว่าธรรมดาแต่ว่าขาสั่นเนาะรู้สึกว่าขาสั่นพี่น้อง เส้นที่สองพี่น้องเป็นรุ่นเส้นที่สามมันจะเงาไปไปตามลำดับพี่น้อง
ไปบ่ This is why
ไว้ไว้บ่ไว้บ่ เดี๋ยวบอกเบรกแล้วจะบอกบอกเบรกก็จะ
ไม่ไหว
เพราะว่าเขาบ่ได้ตั้งใจฟัง
จ้องไปไหม
ลืมข่าวมาแต่นี่
เส้นที่สามพี่น้องเส้นที่สาม
โอเคบอ
คนอื่นมาเลยบอมันเป็นแบบว่าตื่นตอนสิโดด
แต่ว่า
เส้นที่สามความยาวเพิ่มขึ้นอีกน้อยหนึง
เจ้าสาวพวกนั้นมาเลยบอ เจ้าสาวย่างย่างไอ้หู
This one enjoy.
มีตัว ยาว
Enjoy life this one.
แต่อันนี้มันเป็นยันนะเขาไปตลอดนะ เอ้ยผัวก็อยู่ไหน ผัวแม่ไหน
โดดอยู่น้อยหนึ่ง
บ่ฮอด
ยาวอันนี้เนาะตัวนี้
โอ้ยตัวนี้อ่าตัวนี้ยังบ่แม่นสุดยันไหน โอ้ย
เส้นนี้เป็นเส้นที่ยาวที่สุดพี่น้อง
นี่ก็ไปได้
คุณรู้ว่าค่าสั้นเลยตอนนี้
ไปได้
ลุยแล้วโอเค
แล้วโอเคเหรอ
เบรกแล้วก็เบรกด้วย
นี่ขนมที่ผม Have problem have problem on the shoe.
เอาออกเลย
ดึงออกเลยเนาะ มันสิมื่นได้ผัดหยางตอนนี้เรากำลังเริ่มเส้นที่หาพี่น้อง สิบเอ็ดเซน สิบเอ็ดเซนพอดีค่ะทำบ่
เกือบทัน
สิบเอ็ดเซนพอดีประมาณสามโมงแล้ว
สามสี่โมง
จอดตอนนี้เรากำลังเริ่มเส้นที่หาพี่น้องจักแมสเซนนี่
มีประมาณ สองร้อยปลาย
เส้นนี้ความยาวประมาณสองร้อยปลายเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรพี่น้อง
ตะเบรกได้ด้วยนะ
เบรกน้ำบ่
บ่
บ่เบรกก็ได้ตั้ง
เออจับอยู่นั่น โอเค
โอเคหรอบ่นี่จะบ่มีความแน่เซฟตี้บ่หรอบ่ มันยาวกว่าเส้นตัวนั้นบ่
เพราะมันกันนะ ไปเลย
โอเค
มันต้องได้จะคลิปแล้วว่า
ตอนนี้กำลังสิไปพี่น้อง มีคนหัดแล้วเนาะ
มีแหละมีแหละ
แต่ว่าเขาจับอยู่ในมือเดียวกันไดเนาะ
ได้ได้
อ้าวตัวนี้มันก็เป็นแนวนี้จ้ะ
ผมเป็นยังไง
มันเป็นยัง
ถือแล้ว
คอยรู้สึกอย่าง
ตื่นเต้นนะคนจับอะไร
โอ้
ไหวบ่
สุดยอดพี่น้อง โอ้ย ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ทวีตว่า โบกล้าสิถือหดกล่อง ขายังสั่นอยู่แต่ว่า
กินแล้ว
แต่ว่าโอเคพี่น้อง โอ้ท้าทายขนาด เส้นที่เจ็ดพี่น้องเส้นที่เจ็ดเนาะ
เลย
จักแมตรเกาะตัวนี้
หนึ่ง
เส้นที่หกบ่ เออเส้นที่หกพี่น้องจนเริ่ม หกเนาะ ห้าว สั่นพี่น้องเอ้ยมือสั่น
เบรกเบรกเบรก
เบรก
เจ้าจับกลางมันเบรกกูอยู่ เจ้าพยายามตรงให้มันมา
ใช้ตัวนี้ ใช้ดิ
วิวิตัวนี้แม่นวิเด้อ
เจวิเนาะ
เจวิมาแล้ว
เออ ลืมใช้เจ็บ
ได้ที่กัน
เออเอา เออคนนี้เห็นหน้า
Accept or not accept?
แต่ละเส้นจะมีความยาวที่แตกต่างกันเด้อเพราะว่าแต่ละเส้นจะเพิ่มความยาวออกไปออกไปออกไปเนาะ และตัวนี้ก็จะยาวขึ้นแล้วก็จะสูงขึ้นแถวนี้
Are you ready to die?
Mm, yeah, yeah.
Mario, are you ready to die?
Oh, I don't want to die. Not today.
ไปเด้อไทยเด้อ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ เบรกเร็วได้ พี่น้องไปวอด ฟ้าบอมัน
อันนี้
โอ้ยตกใจว่าฉัน ดึงไป เอาอีก เกือบมันมึน เส้นที่เท่าไรละไอ้ลืม
ก็ลืมละ
เส้นที่แปด
เออเส้นที่แปดตอนนี้เฮาหอดเส้นที่แปดแล้วเฮานี่เด้ กำลังสิเตรียมไปรู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะตอนนี้ไปรู้สึกอะไร
เบื่อ
เบื่อ ตอนนี้บ่ตกใจพี่น้อง
เบรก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 
ว้าว
ม่วน
ม่วน แต่ว่าขี่ไปขี่มาแล้วก็เริ่มเมื่อยเส้นที่แปดพี่น้อง ขาสั่น อันนั้นเข้ามาจากไหนเขาก็มาถึงที่กันเหรอ
ลงมาวาน
โอ้แต่ว่าเขา เขียนเขาคือเนี่ยเอออันแม่นกลุ่มหนึ่งพี่น้องเขาก็มาหลิงคือกันแต่เขากำลังสิกลับแต่ว่าเขากำลังมาเนาะ แป๊บนึง ขา ขาเริ่มสั่นเลย Difficult when I when we go back. โอเค สุดยอด ถ้าผู้ใดอยาก ท้าทายแบบนี้ต้องมาตาดขมึด มันยังตก ส่งไฟตก ยังเสียนได้อีกวัน
คือว่าน่าเสียตกหมาย
ของไฟตก ปะน้องของปะน้องบ่ โอ้ของ
ไอ้เพื่อนเขาอยู่ใส่
โอเคโอเค
แต่ย่างไป
ปานุ่งกะกำกำลังสิลงอืมบุกะดอ
โอเค เด้นี่อ่าเราวิดีโอ
เพื่อนเราอยู่แถวนั้นล่ะลงไปลง
เห็นหน้าข่อยอยู่บ่
Yes.
มันคืองงเงงงเง
เฮ็ดบ่นี่
อืม
เอาเขาคือบ่อันนี้ฮะไปได้หรอบ่นี่
ไปโลด
อย่าฝ่าเด้อ
เปล่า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 
ฮะเฮ็ดจังไดนี่ฮะ
ไปเด้อ
เฮ็ดจังไดปล่อย
ลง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 
จับนี่ได้บ่
อืม
บ่ได้
อย่าฝ่าค่ะยังไงเนาะ
เออเออ
โอเคยังขากระทงกระทง
โจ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 
ไปในหนังเลย ห้ามได้ ลงไปในหนังเลย
เฮ็ดหยังค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอิงเอิงเอิงเย้
เอาเรียนเรียนนั่นหน่อยโอเค เบิดแล้วเนาะสำหรับการขี่สลิงนี่แมนซูดแล้ว <laughs> นี่เนาะบรรยากาศทางหลังวันนี้เฮามีแต่ยางยางไปหาหมองพักเนาะนี่เป็นเฮือนต้นใหม่เนาะพี่น้องนี่ก็จะพักอยู่เทิงต้นไม้โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาหอดจุดหมายปลายทาง <laughs> มาหอดที่พักของตาดขมึดเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เนาะแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ <laughs> ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเลยอ่าถ้าติดตามคลิปหน้าเด้อแต่ไว้สีรีวิวที่พักบอนอยู่บอนกินให้เบิ่งเนาะแต่สำหรับคลิปนี้แม่นสำหรับคลิปเดินทางนี้ก็แม่นขอจบเพียงเท่านี้เนาะโอเค ขอบใจที่ติดตามจนจบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเมื่อยแห้งพี่น้อง